ครับผม ตอนนี้หมากขี้หนูนะ ผลไม้ท้องถิ่นของชาวไตนะผม หมากขี้หนูหรือว่า <coughs> หมากกอกนะผม รสเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นะ แล้วก็ดูตลาดเชียงตุงนะ สีสันของตลาดเชียงตุงตอนเช้านะผม จะมีแม่ค้านะ เอาผลไม้ใส่ตะกร้ามาวางขายเร่นะผม สีสันของตลาดเชียงตุงยามเช้านะ พามาแอ่ว เดี๋ยวดูหลากหลายนะผม ตอนนี้อยู่กลางตลาด ตอนนี้นะ ผลไม้ท้องถิ่นนะ มะกอกผม มะกอก ผมเคยนำเสนออยู่ แม่ค้านี่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเชียงตุงนะ จะหิ้วผลไม้ขาย เขาขายกันเป็นลูกๆ นะ ไม่ได้ชั่ง หนึ่งในเรื่องราวของเชียงตุง เดี๋ยวดูต่อครับผม ผมตรงนี้ให้สังเกตนะ เป็นกลุ่มชาวดอยชนเผ่านะผม เผ่าแอ่น เผ่าลัวะนะ ชาวดอยที่เขามาขายสินค้าของเขาที่ตรงตลาดของเชียงตุงนะผม สินค้าของเขาก็แบบพื้นบ้านนะ ชนเผ่าชาวดอย ที่เขาขายของกัน เชียงตุงนี่มันมีเอกลักษณ์นะ ตลาดหลากหลายชนเผ่านะผม สนุกนะ เดินแอ่วตลาดเชียงตุงนี่ ดอกไม้ ขนมเส้น ข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวนะ เขาทำเองแล้วก็มาขายตามตลาดของเขานะผม ตรงนี้ตรงโซนด้านนอกนะ ผมมาเดินอีกครั้งหนึ่ง หาซื้อของนิดหน่อย ข้าวมูนหลาว เจอแล้ว ข้าวมูนหลาว ข้าวมูนหลาวเชียงตุงนะ แล้วก็ข้าวตองว่อง เจอแล้วของจริงๆ นะผม ข้าวมูนหลาวเชียงตุงนี่ที่ผมจะนำเสนอในงานสืบชะตาของผมก็คืออาหารท้องถิ่นจริงๆ แล้ววันนี้ผมพามาดูที่ของจริงๆ นะผม ท้องถิ่นจริงๆ ด้วยนะ ข้าวมูนหลาว ขายหอยก็เหรอ เหงนึ่ง 3 หอยอ่ะ 1,000 จ๊าดสามลูก อันข้าวตองว่องนี่เหรอ อันนี้ฮ้องข้าวหยัง ข้าวตองว่องอ่ะ ฮ้องหยัง อันนี้ฮ้องหยังนี่ ตองว่องอ่ะ ข้าวหยัง ข้าวตองว่องนี่ ขายก็เหรอ ขายจะเหรอ เอาเหงนึ่งเหรอ เอา อันนี้เหงนึ่งเนาะ ครับผม ข้าวมูนหลาว อันนี้เหรอ อันนี้ฮ้องข้าวหยัง
อ๋อ นั่นข้าวมันครับ
อันนี้นะ
ข้าวมัน
ข้าวมันเนาะ เอานี่เหงนึ่ง อันนี้เหงนึ่งนะ ครับผม มาเชียงตุงนะ ซื้อของแต๊ๆ นะ ของจริงๆ เชียงตุงนะผม เดี๋ยวที่ไปโซนไทเขินแม่สายนี่จะได้เห็นนะผม ข้าวตองว่อง แต่นี่ผมประกาศเชียงตุงแต๊ๆ นะ จะได้ฮู้ว่าเป็นของอาหารท้องถิ่นแต๊ๆ นะ อ๋อ เอาอย่างละเหงเลย อ๋อ นี่ อันนั้น อ๋อ อันนี้กับข้าว อันนี้เราข้าวมูนหลาวนะ กินกันวันชา ข้าวตองบ้อง ข้าวตอกก้อง โดนัทแห่งรัฐฉาน นี่ก็ใส่ของกินเขาก็
แหวนนั่นน่ะ กำไร
ฮะ
มาข้าวแหวนนั่น
ข้าวแหวนนี่กะ อ๋อ ข้าวแหวนนะ อีกอย่างนะ ผมเพิ่งทราบแล้ว ข้าวแหวนนะ อันนี้เอาเฮ็ด ลุกตี้ไหนมาขายนี่
อ๋อ
นี่ลุกตี้ไหนมา คนขาย
อ๋อ ลุกตี้ยางกงมา
ยางกงอ่ะ อ๋อ มันมีน้ำอ้อยก่อ มีน้ำหวานก่อ
มีอ๋อ มีอ๋อ
น้ำหวานใส่ด้วย ก็จะมีน้ำจิ้มน้ำหวานใส่ด้วยนะ ผมมาเชียงตุงนะ ได้ของจริงๆ เอ้า โอ้ สล่าห้าเมืองเนี่ยได้ดูเรื่องราวหลายเมืองและอาหารการกินก็หนึ่งในเรื่องราวที่ผมนำเสนอนะผม เดี๋ยวดูต่อ กาดเจียงตุง ครับผม เขาทอดกันสดๆ นะ ช่วยพ่อค้าเขาซื้อ มาเจียงตุงนะ ซื้ออาหารการกินแบบไทยขืนนะ มาให้ชิมนะผม แล้วก็จะไปชิมที่งานสืบชาติพันธุ์แม่สายนะผม เดี๋ยวดูต่อ ครับผม ตรงนี้นะ ที่เขาขายข้าวปุกงานะ ซิกเนเจอร์อาหารของที่เขินเชียงตุงนะ ข้าวปุกงาจะมีหลากหลายนะผม ตอนนี้เป็นสำเร็จรูปนะ เอาเป็นแผ่น เอาไปจี่ ไปปิ้ง ไปย่างนะ ข้าวปุกงา นอกจากข้าวปุกงาก็จะมีข้าวเป็นสีๆ นะผม ข้าวเป็นสีๆ ในที่นี้หลากสีนะผม อาจจะมีข้าวก่ำ อันนี้ข้าวก่ำเนาะ
เจ้า
ข้าวก่ำ ข้าวแดง ข้าวเหลือง ข้าวอู้เหรอ
ข้าวอู้มินิเจ้า
อ๋อ ได้ดูข้าวอู้นะ ข้าวอู้นี่ อ๋อ ข้าวอู้แหมอย่างเนาะ ข้าวตัวนี้จะมีความหลากหลายนะ แล้วก็อย่างที่ว่าหลักๆ ก็คือข้าวจี่งา ข้าวปุกงาเป็นแผ่นสำเร็จรูป อันนี้เขากาบมานะ เฮ็ดเอาว่า กาบมานะ ตั้งเซ็งนี่เฮ็ดหมดกะ อ๋อ ตำเองเลยกะ อ๋อ ครับผม เขาทำเองนะฮะ เรียกว่าอาหารพื้นบ้านของทางเชียงตุงเขานะ ข้าวปุกงา ข้าวจี่งา เมื่อเช้าก็จี่ให้เด็กๆ เขาทานละ ตอนนี้มาดูนะผม กาดเชียงตุง นี่ก็เหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์ครับผม ข้าวเป็นสีเป็นสีนะ อ๋อ อันนี้นี่เขาเอาไปปาดเป็นแผ่นก็ได้เนาะ
เจ้า ไปปาดแล้วก็ไปทอดก็ได้ ปิ้งก็ได้
อ๋อ ปิ้งกันนะ แม่ก๊าเจียงตุงนะ เปิ้นบอกไปซื้อ แล้วก็ อ๋อ นี่มีน้ำพริก น้ำพริกตัวนี้ก็เวลาสำเร็จรูปจะไปไหนมาไหน เข้าไฮ่เข้านานี่ ซื้อนี่เป็นสำเร็จรูปเรียบร้อยเนาะ ข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวขาวปกติ ข้าวจะห่อด้วยใบตองนะผม ผมชอบนะใบตอง มีลูกค้ามาซื้อละ ดู ก็บรรยากาศแบบเจียงตุง เจียงตุง สล่าปามาแอ่วกาดเจียงตุง มาดูเขาขายข้าวนะ ข้าวเหลือง ข้าวหลากสีนะผม เมืองเชียงตุง ตลาดเชียงตุงนี่เป็นเอกลักษณ์นะ ตลาดชาติพันธุ์ชนเผ่าชอบนะผม ตลาดชาติพันธุ์ชนเผ่านี่ความหลากหลายนะ อาหารพื้นบ้าน ท้องถิ่นพื้นบ้าน มีคนเข้ามาซื้อข้าวปุกงาด้วย ข้าวปุกงา ข้าวจี่งานี่หน้าหนาวนี่เขาจะชอบนะผม ซื้อไปเป็นของฝากอะไรต่อมีอะไรกัน เอาไปจี่กินก็ได้ ครับผม จะดูอย่างอื่นต่อนะ กาดเชียงตุง ครับผม ตรงนี้เป็นมุมโซนของเขาขายปลานะผม ขายปลา ปลาตัวนี้ก็เป็นปลาเลี้ยงนะ ปลาอะไรต่อมีอะไรนะผม พามาดูไหนๆก็ไหนๆนะ แอ่วกาดเชียงตุงจะได้เห็นเขาขายของกันนะผม ปลาเขาก็มีบริการ เรียกว่าขอดเกล็ด หั่นอะไรแล้วแต่ลูกค้านะผม ดูเขานะผม ความหลากหลายของที่ตลาดเชียงตุงนะผม ตอนนี้ตลาดปลา มีปลาเล็กปลาใหญ่ ปลาธรรมชาติ แล้วก็มีที่เขาหาได้ก็มาขายนะ แม่ค้าก็รับซื้อไป แล้วก็ปลาที่ปลาเลี้ยงก็มีนะผม ตลอดเป็นตลาดขายพืชผัก พามาชม ครับผม แล้วก็ดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อนะ ครับผม กาดหลวงเชียงตุงนะ อย่างที่ผมเคยนำเสนออาหารท้องถิ่นชุมชนนะ ข้าวหลาม ข้าว ตรงนี้นะ จะเป็นแบบสินค้าพื้นบ้านกลุ่มชาวไตเขา ข้าวเม่า ข้าวอู้ กระจับ แล้วก็ข้าวหลามนะ ข้าวปุกงา กาดหลวงเชียงตุง ครับผม มาซื้อแตงโมที่เชียงตุงนะ แต่ว่าไม่รู้แตงโมนี่เขาปลูกจากที่ไหนมา มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะ ลูกละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวถามดู อันนี้แก่นเท่าไหร่
5,000 ว่ะ
5,000 นะ อันนี้เหรอ
7,000 ว่ะ เอาไหน
7,000 อันนี้เหรอ
อันนั้นเป็นหมื่นว่ะ
เป็นหมื่นเหรอ เอา 5,000 เอาสองแก่นดีกว่า อันนี้มาที่ไหนถามเขาแล้ว เขาปลูกที่ไหนมาอีกอะ
เดี๋ยวมาครับ มันทะเล
โอ้ มันทะเลเหรอ โอ้ แตงโมมาจากมันตะเลนะ มันตะเลนี่เมืองหลวงพม่าโน่น เขามาขายที่เชียงตุงนะผม ตัวนี้ลูก 5,000 จ๊าด 5,000 อันนี้เท่าไหร่ก็
7,000
เป็น 7,000 และนี่ประมาณ 10,000 นะผม แตงโมของมาจากฝั่งมันตะเลนะ แล้วเขามาขายริมทาง เอาไปซื้อดูนะผม เคยซื้ออยู่ หวานอยู่ เคยซื้อละ เอาลูกเล็กๆไปสองสามลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวไปฝากญาตินั่ง แล้วก็เอาไปนั่นบอก เพราะว่า เอาไป ครับผม แตงโมเชียงตุงนะ แตงโมมันตะเลนะ มาเชียงตุงแต่กินแตงโมมันตะเลแบบพม่านะผม เอาขายที่ริมทาง ริมทางนะ พอดีผ่านมาแล้วก็เคยซื้อละแตงโมนะผม เดี๋ยวดูต่อ